สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันศุกร์ที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับ สำหรับยูโรตัวแรกนะครับ ก็เป็นไปตาม scenario ที่ สอง เลย นั่นก็คือตลาดไม่ได้ pull back ด้วย ตลาด balancing อยู่ที่ lower price แล้วถึงแม้จะ balancing เนี่ย สถานการณ์ไม่ได้ดีเลยนะครับ ค่อนข้างแย่ด้วยซ้ำ เนื่องจากว่าถ้าเราไปดู larger time frame กระโดดไปดู larger time frame เลย ที่ daily chart จะเห็นว่าเมื่อวานนี้เราคุยกันไว้ ที่ area หนึ่งหกศูนย์สองห้า คือ area balancing larger time frame balancing breakdown ถ้าโอกาสที่ยูโรนั้นจะ back up กลับขึ้นบน มันต้องเบรกหนึ่งหกสองห้า ขึ้นไปให้ได้ แต่ถ้าไม่ได้ตราบใดก็ตามที่ยังโฮอยู่ใต้ หนึ่งหกศูนย์สองห้า สถานการณ์จะแย่ลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ พอเรามาดูชาร์ตสามสิบนาที เราจะเห็นว่าเนี่ยมัน balancing อยู่ใต้ area larger time frame balancing breakdown เพราะฉะนั้นถ้ามันขึ้นไปไม่ได้ เหนือ pre market resistance zone วันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง initial resistance zone ถ้าขึ้นไปไม่ได้ โอกาสที่ยูโรนั้นจะ tank down sell off หรือแม้แต่ develop low ลงไปเรื่อยๆ ก็จะมีสูงนะครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องขึ้นมาให้ได้ เหนือ pre market resistance zone เหนือ initial resistance zone ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย ตลาดจะค่อนข้าง bearish เป็นอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นไปดู scenario กันที่ชาร์ต สิบห้า นาที scenario ที่ หนึ่ง ถ้าขึ้นไปได้ก็อย่างที่บอกนะครับ เหนือ pre market resistance zone จะเป็น step แรกที่บอกว่าโอเค buyer อาจจะเริ่มกลับเข้ามา active นะครับ จากนั้นถ้าราคานั้น break initial resistance zone ก็จะ confirm ว่าความพยายามในการ break down ออกจาก larger time frame balancing area มันน่าจะอาจจะพูดได้ว่ายังไม่ fail นะครับ นั่นเป็นเพราะว่า การที่เราจะพูดได้ว่าเป็น fail breakdown เราต้องเห็นมันเบรกก่อน แล้วก็เบรกแบบชัดเจนด้วยนะครับ แต่การที่มันเบรกลงมาแล้วมันก็ยังไม่มีปฏิกิริยาหรือว่า price action ยังไม่ชัดเจน คือถ้าเกิดมันเบรกลงมาแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้แท่งยาวๆ โอเค เราจะบอกว่ามันเบรก แล้วถ้ามัน back up กลับขึ้นไป เราจะบอกว่า fail breakdown แต่การที่มันเบรกแบบนี้ แค่นี้นะครับ ถ้ามัน back up กลับขึ้นไป อาจจะยังไม่ถือว่าเป็น balancing fail breakdown นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้ามัน back up กลับขึ้นมาได้ แน่นอนละว่า buyer จะกลับเข้ามา active แล้วก็ control market เพียงแต่ว่าตาม range potential มันก็อาจจะขึ้นไปได้ถึงแค่ประมาณสัก resistance zone หนึ่งหกสามหกแปด ถึง หนึ่งหกสี่ห้าสอง นะครับ ในขณะที่ scenario ที่ สอง ก็อย่างที่บอกตราบใดที่โฮอยู่ใต้ pre market resistance zone ใต้ initial resistance zone มีสิทธิ์สูงมากที่เราจะเห็น seller กลับเข้ามา active โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เมื่อวานนี้พักไปแล้ว หนึ่ง วัน ตลาดนั้น balancing เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็น่าจะพร้อมพอสมควรที่จะลงไปต่อถ้า seller นั้น control market แล้วเรากำลังอยู่ใน larger time frame balancing breakdown นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรไปดูพาวดอลลาร์ครับ แตกต่างจากยูโรนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้อย่างที่บอก ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพาวดอลลาร์นั้นถ้าหากว่า buyer จะกลับเข้ามา active ก็แถวนี้แหละที่เขาจะกลับเข้ามา active นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นไปตาม scenario ที่ หนึ่ง ที่คาดการเอาไว้ เราไปดู larger time frame นิดนึงนะครับ ลงมา test ประมาณขอบล่างของ balancing area นี้ จากนั้นเราเห็น buyer กลับเข้ามา active นะครับ แล้วเมื่อวานก็บอกไว้ว่าถ้ามันกลับเข้ามา active เนี่ย ก็มีสิทธิ์นะครับที่เราจะเห็นตลาดนั้น back up กลับขึ้นบน แต่ทุกๆ resistance zone น่าจะมี reaction ทั้งหมด เนื่องจากว่า down move ที่เราเห็นก่อนหน้านี้ ค่อนข้างชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนที่มัน back up กลับขึ้นไปก็เป็นปกติ seller ที่เขา sell ลงมานะครับ ถ้าเขาจะเพิ่ม position ถ้าเขาคิดที่จะหาจังหวะ short ก็ตอนที่มัน back up กลับขึ้นไปแหละที่เขาจะ short เพราะฉะนั้นทุกๆโซนเห็นไหมครับ เราจึงมี reaction ทุกๆโซน สุดท้ายขึ้นไปถึง initial resistance zone ของเมื่อวาน เราเห็น seller กลับเข้ามา active ค่อนข้างชัดเจน เนื่องจากว่าถ้าเราดูชาร์ตสามสิบ นาที นั่นคือ area breakdown ของเมื่อวานนี้หรือก่อนหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราเห็น buyer พยายามกลับเข้ามา active แต่ยังไงก็ตามขึ้นไปเจอ seller ซึ่งเป็นเรื่องปกติมาก เนื่องจากว่าเรามี short term down trend ลงมา เพราะฉะนั้นตอนที่มัน pull back กลับขึ้นไป อย่างที่บอกน่าจะมี reaction นะครับ ลองวัด Fibonacci ดูนิดนึง ยังขึ้นไปไม่ถึง สามสิบแปดจุดสอง ด้วยซ้ำนะครับ เราเจอ seller กลับเข้ามา active ที่ initial resistance zone ของเมื่อวานนี้ แล้ววันนี้ยังเป็น initial resistance zone อยู่ เช่นเดียวกันกับ initial support ก็ยังเป็นโซนเดิมอยู่นะครับ เปลี่ยนเพียงแค่ pre market support และ pre market resistance zone เพราะฉะนั้นจากสิ่งที่เราเห็นนะครับ ตอนนี้เนี่ย short term bias จะค่อนข้างเป็น neutral หรือว่า neutral bearish นะครับ แต่ว่า intermediate bias ยังไงก็ตามยังเป็น bearish อยู่ตามอย่างตามสิ่งที่เราเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นโอเค ไปดู scenario กันที่ชาร์ตสิบห้า นาที scenario ที่ หนึ่ง ถ้าการที่เราเห็น buyer กลับเข้ามา active เมื่อวานนี้เป็นสัญญาณนะครับที่เริ่มต้นว่า buyer กลับเข้ามา active อาจจะเป็นไปได้ที่วันนี้ตลาดอาจจะ balancing อยู่ก่อนนะครับระหว่าง initial support และ initial resistance zone นี่คือ scenario ที่ หนึ่ง ในขณะที่ scenario ที่ สอง ถ้าตลาด weakness จริงนะครับ แล้วก็ seller กลับเข้ามาแล้ว หลังจากที่ pullback ก็มีสิทธิ์เช่นเดียวกันนะครับ ที่ตลาดนั้นจะ expand range ลงสู่ downside ซึ่งต้องไม่ลืม intermediate bias ของเรายังเป็น bearish อยู่นะครับตราบใดก็ตามที่ pound dollar นั้นยังโฮอยู่ใต้ resistance zone นี้ สามห้าสี่หกหนึ่ง ถึง สามห้าหกหนึ่งเจ็ด นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ pound dollar ไปดูทองคำอ่ะ back up กลับขึ้นไปแล้วนะครับ หลังจากที่วันก่อนหน้ากลับขึ้นไป test balancing breakdown area เห็นไหมครับ จากนั้นลงมาเจอ support อีกรอบนึง buyer กลับเข้ามา active รอบนี้ เอาทองคำนั้น back up กลับขึ้นบนแล้วตอนนี้กลายเป็น fail breakdown pattern นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์พวกนี้ออกไปก่อน ซึ่ง fail breakdown pattern นะครับ ใครที่ตาม analysis มานานๆ ก็จะรู้ดีว่าสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นต่อไปคืออะไรนะครับ ก็คือหลังจากที่มัน fail ในการ break balancing area low ถ้ามัน back up กลับมากลายเป็น fail breakdown มีสิทธิ์สูงมากที่ราคาจะ back up กลับขึ้นไป test balancing area high ถ้าคือ area แถวๆนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเกือบจะถึงแล้วด้วยซ้ำนะครับ แต่ไงก็ตามมันมีโอกาสสูงนะครับ ตาม pattern เนี่ยที่ราคาสุดท้ายแล้วจะขึ้นไป test ข้างบน เพราะฉะนั้นตอนนี้ตามใดก็ตามที่ราคานั้นยังขึ้นไม่ถึง balancing area high การ short ถือว่ามีความเสี่ยง แต่ถ้าราคานั้น pull back กลับลงสู่ด้านล่างนะครับ สู่โซนแถวๆนี้ เราน่าจะเห็น buyer กลับเข้ามา active แล้วรอบนี้อาจจะขึ้นไปถึง balancing area high เลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่า short term ทองคำดูเหมือนกับเป็น neutral แต่ด้วยความเข้าใจที่ว่ามัน neutral โดยเริ่มต้นมาจาก fail breakdown pattern นะครับ โอเค ไปดู Bitcoin เป็นตลาดที่เปลี่ยนแปลงน้อยที่สุดนะครับ แต่ก็วิ่งตาม structure ค่อนข้างดีที่สุดเช่นเดียวกันตราบใดที่ยังโฮอยู่ หรือว่ายังเทรดอยู่ยัง balancing area นี้นะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะเด้งขึ้นเด้งลงอยู่ระหว่างนี้แหละเมื่อวานนี้เราเห็น buyer กลับมา active ที่ขอบล่างของ balancing area เพราะฉะนั้น target upside ก็คือ Balancing area high ซึ่งตอนนี้อาจจะขึ้นไปถึงแล้วก็ได้ หรืออาจจะขึ้นขาดไปนิดนึงก็ได้ แต่ถ้าจะ short ควรรอสักนิดนึงนะครับ ให้ราคานั้นขึ้นไปถึงโซนนี้ก่อน แล้ว short ใน short term ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ หรือไม่เช่นนั้นต้องรอ ถ้าเราไม่ชอบเทรดแบบ fade setup นะครับ ก็คือสวนเทรนระยะสั้น เพราะว่าเดี๋ยวมันขึ้นไปด้านบน ถ้าเรา short ลงมาแสดงว่าเราสวนเทรนระยะสั้น ถ้าไม่ชอบเทรดแบบนี้ก็ต้องรอให้ราคานั้นเบรกออกจาก balancing นี้ จากนั้นก็เทรดตามเทรนนะครับ ถ้ามัน breakout ก็เทรดตอนที่มันเป็น trend up ถ้ามัน break down เราก็เทรดตาม trend down นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้นะครับ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคย กลับมาเจอกันสัปดาห์หน้า วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ